อันนี้นี่โตนี่นี่ถ้าประเมินราคานี่อยู่ที่เท่าใดพี่
ตัวนี้ตอนนำเข้าที่แรกมาสองปีสามปีก่อนน่ะ ผมซื้อมาตัวผู้กับตัวแม่ผมซื้อมาแสนสอง
คู่หนึ่ง
ครับผม
แสนสอง
ครับ ลูกมันขายออกคูละหกหมื่นหกหมื่นถึงเจ็ดหมื่นบาท พ่อแม่พันธุ์เนี่ยอายุสีสมบูรณ์ของเขาก็คือหนึ่งปีจากตัวน้อยเนี่ยอายุถึงหนึ่งปีผสมสามารถผสมพันธุ์กันได้แล้ว แต่ว่าบางตัวก็ก็ก้อนก็ได้ก็คือเขาเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้ว
แล้วสีใดพี่สีใดที่ตลาดนิยมที่สุด
เอ่ออันนี้คือจาก สายพันธุ์ของเขาที่แรกเนี่ย ตัวขาวเปลือกตาแดงนี่ เป็นนิยมแต่ซุมือนี่มีมีขาวตาดำขาวตาดำกำลังนิยมเพราะว่ามันเป็นอ้นที่พัฒนาขึ้นมา
โอ้ก็นิยม
บ่แม่นโดยสายพันธุ์ของเขา เกินแสนครับต่อเดือนเกินแสนว่าเกินแสนเนี่ย
คือเกินแสน
เฉพาะอ้นขาวเนี่ยก็ณปัจจุบันเนี่ยคู่ละสองหมื่นสามหมื่นถ้าออกเดือนหนึ่งหาโตเนี่ยก็ได้เงินแสนแล้วครับ
หาตัวได้เงินแสนแล้ว
ครับ เลี้ยงแล้วบ่ตันครับตลาดนอกต้องการบ่เพียงพอไทยก็ยังต้องการอยู่
เลี้ยง
เพราะจีนนี่เขา
อืม
เขากินแต่ไม่ให้เลี้ยงเพราะมันเป็นกฎของเขา
อ๋อกฎหมายเขาควบคุม
ครับ
เลี้ยงบ่ได้แต่ว่านำเข้าได้
ครับ ครับ เจ็ดหลักครับ
เจ็ดหลัก
หลักล้านครับอยู่ในนี้ครับ
อืม
หลักล้านเกินอันนี้คือตีราคา ต่ำๆไปครับเพราะว่า
โอ้
พอแม่พันธุ์เผือกผมหลาย ครับสวัสดีครับชื่ออาทิตย์ครับฟาร์มอ้นเอ่อแบมบูรัตไทยแลนด์
เอ่อที่ไปที่มาก่อนพี่สิมาเลี้ยงอ้นนี่ตะกี้พี่เฮ็ดหยังมาก่อนครับผม
ไอเฮ็ดงานบริษัทครับอ่าเริ่มต้นจากช่วงโควิดเมื่อสองสามปีก่อนเนี่ย งานมันกับบ่พอใส่ก็เลยเริ่มต้นจาก อยากลองหาอาชีพเสริม
อืม
ก็เลยลองซื้อมาคูคูสองคูก็เลยขยายฟาร์ม เริ่มเลี้ยงเป็นอาชีพเลย
ครับพี่ไปได้มาแต่ไสพี่ก่อนหน้านี้
สายพันธุ์นี่สิมี โซนเหนือโซนใต้ที่ผมไปไปเอามา
ครับ
เหนือก็มีใต้ก็มี
อืม
แล้วก็มีนำเข้าจากนอกก็มีครับเป็นเผือก
ครับสีเผือกนี่ นำเข้าจากนอกประเทศทั้งพี่
อ่าเป็นเป็นเผือกเวียดนามกับเอ่อเผือกลาว
ครับผม พี่เลี้ยงมาได้โดนไปครับ
อ่าสองปีกว่าเข้าปีสามครับ
ทั้งหมดในฟาร์มพี่นี่มีจักโตครับ
พอทั้งเบิดนี่ประมาณร้อยร้อยเก้าสิบเอ็ดตัวพ่อแม่พันธุ์เนี่ยอยู่ร้อยร้อยกว่าตัวร้อยสี่สิบห้าสิบตัว กับอ่าหนุ่มสาวสิขยายต่ออีกเป็นร้อยเก้าสิบเอ็ดบ่
พี่ลงทุนเทียแรกพี่ซื้อมาจักบาทครับ
ลงทุนที่แรกอ่ะคู่ที่ตลาดตอนมันรุ่งๆอ่ะ จากคู่น้อยเนี่ย คู่เกือบเป็นหมื่นครับหาหกพันแต่แรกน้อยๆอย่างเงี้ย แล้วก็พ่อแม่พันธุ์ตกหมื่นกว่าบาทตัวละเป็นหมื่น แต่ปัจจุบันนี้มันมันบ่ถึงดอก
ครับ มันมีจักสายพันธุ์ครับ
สายพันธุ์ที่ที่วงการโอนเขาเขาคุยกันที่เป็นโอนเล็กโอนกลางแล้วก็ โอนใหญ่โอนใหญ่ก็คือของผมเนี่ยครับเป็น โอนใหญ่
ก็คือตลาดนิยมอ้นพวกนี้บ่ครับ
ครับผม ด้วยด้วยโครงสร้างน้ำที่ที่ แล้วก็นิสัยนิสัยมันจะนิ่งกว่า มันจะเชื่อง
ครับ
มันจะเชื่องอ้นใหญ่มันจะเชื่องมันจะนิ่งกว่าสามารถเอาไปเป็นสัตว์เลี้ยงก็ได้ครับเป็นสัตว์เลี้ยง
อืม มันบ่กัดบ่พี่
บ่ครับแต่ถ้าถ้าเลี้ยงแต่น้อยเนี่ยมันสิจำกินคนเลี้ยงกับอ่ามันมาอยู่นำคนนำจะจำได้จะนิ่งกว่าแต่อ้นกลางก็จะมีมีอารมณ์มีตกใจง่ายตกใจแล้วเพิ่นก็เป็นสัญชาตญาณของมันของเพิ่นน่ะ
อืม ครับผม
จะคูจะกัดจังซี้
อืมอันนี้นี่โตนี่นี่ถ้าประเมินราคานี่อยู่ที่เท่าใดพี่สมมุติขายออกนี่
ตัวนี้ตอนนำเข้าที่แรกมาสองปีสามปีก่อนน่ะผมซื้อมาตัวผู้กับตัวแม่ผมซื้อมาแสนสอง
คู่หนึ่ง
ครับผม
แสนสอง
ครับ
อ่า
เมื่อสองปีที่แล้วสองปีสามปีที่แล้วเนี่ย
ครับผม
ลูกมันขายออกคูละหกหมื่นหกหมื่นถึงเจ็ดหมื่นบาท
ผู้แม่มันบ่ครับ
ครับผม
โอ
คือเมื่อ้นี้ตลาดมันมันมันกว้างแล้วมันแล้วก็มันมันมีจำนวนหลายแล้ว
อืมมันเริ่มสิหลายแล้ว
มันก็มีราคาลดลงขึ้นมา
แต่ก็ยังสูงอยู่คือเก่าแต่ก็ลดลงกว่าแต่กี้
ครับ ครับ
ไอ้มันมีใบอนุญาตบ่พี่ที่เราต้องเลี้ยงนี่
อ่าของไทยเนี่ยมันมันปลดออกจากสัตว์ป่าสงวนแล้วปีสองห้าสามหกประมาณน่ะผมจำบ่ผิด
โอ้ก็คือเลี้ยงได้แล้วเดี๋ยวนี้
เรียงได้แล้วครับบ่ผิด
อืมแล้วเขากินอิหยังพี่อาหารของเขานี่
หลักๆเลยจะเป็นไผ่ครับไผ่ไผ่นี่กินได้ตั้งแต่รากจนถึงใบ
ครับ
เป็นไผ่แก่ไผ่อ่อนได้เบิดพอให้เป็นไผ่ไผ่สดไผ่สด
ลักษณะจั่งซี้เลยแม่นบ่พี่
ครับ เอาให้เป็นล่ำก็ได้ให้เป็นท่อนก็ได้ครับเขาฟันเขาแข็งแรง
ครับนอกเหนือจากไผ่แล้วเขากินหยังแหน่ครับ
อาหารหลักเลยเนี่ยเป็นเป็นไผ่ไผ่กับอ้อยตามพื้นเพของเขาไผ่กับอ้อยบ่ต้องให้น้ำครับให้กินน้ำอ่าจากไผ่กับอ้อย
ไผ่กับอ้อย ครับแล้วก็มีข้าวโพด
มีข้าวโพดพวกข้าวโพดพวกกล้วยสุกพวกอ่าข้าวหรืออาหารเนี่ยเป็นอาหารเสริม
ครับพวกหัวอาหารนี่คือ
เสริม เพราะอาหารเนี่ยจะเป็นอาหารอ่าหมาแมวหมูกินได้หมดเลยครับบ่มี
หัวอาหารหมาก็กิน
ครับบ่มีบ่มีจำเพาะของเพิ่น
โอ้
ก็จะมี
มันมันมันจะมีสารอาหารในนั้นเนาะพี่เนาะ
ครับมีไขมันมีโปรตีนมีกากอยู่แล้ว
อืมครับผมแล้วน้ำคือบ่ได้กินเลย
อ่าเป็นบางฟาร์มครับฝึกให้กินน้ำแต่แต่ของผมบ่ให้กินกินได้แต่แต่ผลผลเสียหลายกว่าผลดี
อืมเขากินไผ่กินหยังก็มีน้ำในนั้นอยู่แล้วเนาะพี่เนาะ
ครับผม เนี่ยมันผลเสียก็คือหนึ่งก็เอ่อถ่ายก้อนบ่แข็งแล้วก็บ่เปียกบ่เหม็นให้กินน้ำถ้ากินแค่นี้บ่มันจะแห้งครับ
ครับถ้ามีน้ำมันจะชื้นนำเนาะพี่เนาะแล้วเขามีโรคมีภัยบ่ครับผม
ครับ มีโรคหลักๆอะมีมีเอ่อเรื่องอาหารเรื่องอาหารบ่สะอาดเรื่องอาหารพวกมีสารเคมีจังซี้อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับลำไส้
อืม ก็คือเกี่ยวกับเราให้อาหารให้อาหารที่ดีก็
ครับ ครับ
บ่มีโรคมีภัย
ครับให้ไผ่เปลี่ยนอาหารซุมื้อเก็บบ่ซุมื้อนี่ก็เลี้ยงได้สบายเลยครับ
ครับ แล้วระยะเวลาที่เลี้ยงจนได้ขายนี่พี่ใช้เวลาโดนปานใดครับ
พ่อแม่พันธุ์เนี่ยอายุสิสมบูรณ์ของเขาก็คือหนึ่งปีจากตัวน้อยเนี่ยอายุถึงหนึ่งปีผสมสามารถผสมพันธุ์กันได้แล้ว แต่ว่าบางตัวก็ก็ก่อนก็ได้ก็คือเขาเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วมีสิทธิ์ได้
อืมคือแบบบ่เกินปีหนึ่ง
ครับประมาณปีหนึ่ง
ครับ
ผสมได้แล้วแล้วก็ผสม เอาใส่กัน แนะนำให้เอาตัวตัวแม่ไปหาตัวผู้ตอนตัวแม่ มันมันหวงบอคันเอาตัวผู้ใส่มันจะถือกัดก่อน
โอ้ ต้องเอาตัวแม่ไปหาเขา
อ่าด้วยด้วยพื้นเพเขามัน เป็นสัตว์เลี้ยงเดี่ยว
ครับ
เป็นสัตว์เลี้ยงเดี่ยว เขาสิบ่มักอยู่นำกัน ก็เลยต้องแยกเป็นบอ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 
อืม
ผสมกันเอาใส่กันประมาณสามมื้อถึงห้ามื้อ ช่วงระหว่างสามมื้อถึงห้ามื้อเนี่ยเขาอาจจะมีฮอร์โมน สืบพันธุ์แล้ว
ครับ
ตัวแม่จะบ่มักเอาตัวผู้คือเขาตัวเขาอยากอยู่ตัวเดียว ให้สังเกต
ครับ
หนึ่งหงุดหงิด เวลาตัวผู้ขึ้นผสม ต้องฟ้าวเอาออกหรือเสียงฮ้อง เสียงฮ้องแล้วก็ มักนอนตัวเดียวจังซี้เอาออกได้แล้วครับ เพราะว่า มันมีความเสี่ยง เขาจะกัดตัวผู้ แล้วตัวผู้ตัวผู้มันจะมันจะตายมันจะสูญเสีย
อืม ครับเขาผสมพันธุ์กันปล่อยไว้นำกันจักมื้อพี่จั่งเอาออก
สามมื้อถึงห้ามื้อ
ครับก็คือแยกออกไปเลยคือ
ครับ
แล้วก็ใช้เวลาท้องโดนปานใดครับ
ท้องเนี่ย จากมือเอาผสมออกเนี่ยเอาออกผสม ประมาณสี่สิบห้ามื้อเดือนครึ่งประมาณนี้ครับ เดือนครึ่งถึงสองเดือนบ่เกินนี้ครับถ้าเกินนี้คือแสดงว่าบ่ท้องแล้ว
คือ อ๋อแล้วเขาคลอดแต่ละที่นี่ที่ละจักโตพี่
อ้นนี่นมเขามีสิบเต้าครับ จากเอ่อ ท่อนอกเนี่ย สี่เต้าท่อนล่างเนี่ยหก มันก็ประมาณ เขาสิไปได้ฮอดสิบโตแล้วครับมีสิบนมแต่ว่า
อืม
ความสมบูรณ์ของเขาก็อยู่ สี่ห้าหกประมาณนี้ครับ
อืมคือว่าบ่ขาด
สี่ห้าหก ครับผม
หาหกนี่คือได้แท้บ่พี่
ครับ
แล้วขนาดของคอกเด้พี่สำคัญบ่ครับ
อ่าสำคัญบ่ผมว่าบ่จำเป็นครับจำเป็นแค่ความสูงเพราะว่าเขาปีน
อ๋อ
ขากับฟันเขาแข็งแรง
ครับ
เขาสามารถปีนเขาเกาะปีนได้ให้ความสูง เกินหกสิบจะดีอยู่ประมาณหกสิบเนี่ยบ่ต่ำกว่าหกสิบ
ครับ
จากจากพื้นขึ้นมาบ่ต่ำกว่าหกสิบเนี่ยคือ บ่สามารถปีนได้แล้ว
แล้วความกว้างก็ บ่จำเป็น
บ่จำเป็นครับ
อืมประมาณ หกสิบห้าสิบเซน
ครับผมประมาณหกสิบ
ประมาณหกสิบคูณหกสิบเนาะความกว้าง
กำลังพอดี ถ้ากว้างก็นี่ก็ดีเพราะว่าเวลา คลอดลูกมันมีพื้นที่
อืม ครับ บัดนี้สิถามเวลาพี่ไปขายนี่พี่ไปขายไสครับ
อ่า มีทั้งตลาดนอกครับตลาดอ่า ลาวเวียดนามมาเลเซียกัมพูชา เขารองรับเพียงพอ
เขาเขามารับเอาให้เราไปส่งเขาพี่
อ่ามีทั้งสองแบบครับมีอ่าลูกค้าบางบางคนเขาก็ต้องการโปรไฟล์ที่มันตรง
ครับ
ตรงปกเขาก็มาเอาเอง แต่บางคนเขาแค่ต้องการจำนวนแค่นั้นเขาก็ให้ส่งไป
อืม
มีมีบริษัทขนส่ง
ขออนุญาตถามถึงรายได้ของพี่นี่
ได้ครับอ่ารายรายได้เนี่ยต้องนับเป็นเดือนเพราะว่าคนมันหลายแล้วผสมเนี่ยคือเกินแสนครับต่อเดือนเกินแสนว่าเกินแสนเนี่ย
คือเกินแสน
เฉพาะอ้นขาวเนี่ยก็ณปัจจุบันเนี่ยคู่ละสองหมื่นสามหมื่น
ครับ
อ่าถ้าออกเดือนหนึ่งหาโตเนี่ยก็ได้เงินแสนแล้วครับ
หาตัวได้เงินแสนแล้ว
ครับ
อ่าแล้วสีใดพี่ สีใดที่ตลาดนิยมที่สุด
อ่าอันนี้คือจากสายพันธุ์ของเขาที่แรกเนี่ยตัวขาวเปลือกตาแดงเนี่ยเป็นนิยมแต่ซุมื้อนี่มีมีขาวตาดำ
โอ้ก็นิยม
ขาวตาดำกำลังนิยมเพราะว่ามันเป็นอ้นที่พัฒนาขึ้นมาบ่แม่นโดยสายพันธุ์ของเขา
อืม
อืมอันนี้คือเขาเนี่ยเนี่ยอันนี้สายพันธุ์
สายพันธุ์ของเขาจะพื้นเพเลยมันเถอะ
ครับเป็นเผือกตาแดงครับแล้วก็จะมีนิยมขึ้นมาแล้วก็จะมีแก้มขาวครับในในในลักษณะแบบเนี้ยในรูปแบบที่มันรู้จักจากปลาแล้วครับ
ครับ
บ่แม่นอ้นดั้งเดิม
สมมติว่าพี่น้อง เอฟ ซี เฮาอยากสิเลี้ยง หรือว่าอยากได้จั่งซี้ไอ้ราคาที่บ่สูงให้แบ่งปันพี่น้องบ่
ได้ครับถ้าถ้ามามาเยี่ยม
ครับ
ถึงฟาร์มมาคุยกันได้มาคุยราคา
อืมเริ่มต้นที่เท่าใดพี่
คุยราคา
เอาแบบถูกสุดเลยในฟาร์มพี่นี่
อ่าเริ่มต้นเนี่ยจะถ้าผมส่งอยู่ในราคาส่งส่งคู่ละสามพัน
คู่ละสามพัน
เฉพาะอ่าให้พ่อค้าแม่ค้าไทย
ครับ
แต่ราคาที่ขายหน้าฟาร์มอีหลีก็ขออีกนิดนึงแต่ว่าท่านพี่น้องมาหาอย่างเสียแต่มาคุยราคากันได้ครับเอาขอแค่นี้ก็ได้
ครับ สมมติพี่น้องเอาไปเลี้ยงแล้ว
มาตกลง
ออกลูกมาบ่มีหม่องขายสามารถเอามาขาย
เอามาขายที่นี่ครับเพราะว่าผมผมมีที่ขายอยู่แล้วมีที่ส่งมีที่ขายอยู่แล้ว
ขายให้พี่ก็ได้ อ๋อ คือว่ารับประกันเลย
ครับเลี้ยงแล้วบ่ตันครับตลาดนอกต้องการบ่เพียงพอไทยก็ยังต้องการอยู่
เลี้ยง เออ ผมลืมถามว่าเขาเอาไปเฮ็ดอิหยังพี่นี่
อ่ามันจะเป็นทางไทยเนี่ยเป็นสวยงามเป็นสัตว์เลี้ยงแต่ว่านอกสุดท้ายก็ต้องเป็นเนื้อ
บริโภค
ครับ
อืม
พอจังใดก็บ่ตันถ้าบริโภค
แม่นครับ เขาเขาเอาไปเฮ็ดหยังกินพี่
ไอ้ไขมันใต้ผิวหนังเนี่ยที่ที่เขาเอ่อเล่าเล่ากันเนี่ยว่าประมาณมันมีแคลอรี่อยู่ประมาณยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าแคลสูงกว่าปลาปลาแซลมอนปลาเอ่อทูน่าอีกปลาเนี่ยยี่สิบ
อืม
ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ประมาณเนี่ยข้อมูลครับ
ครับ
เขาก็เลยเอาไปตุ๋นเอาไปเฮ็ดคล้ายๆว่ากินเพื่อสุขภาพ
ครับแต่แต่ประเทศจีนนี่ต้องการเล่นบ่ครับ
ครับเพราะจีนนี่เขา
อืม
เขากินแต่ไม่ให้เลี้ยงเพราะมันเป็นกฎของเขา
อ๋อกฎหมายเขาควบคุม
ครับ
เลี้ยงบ่ได้แต่ว่านำเข้าได้
ครับ
อันนี้อยู่นี่นี่ประเมินค่า <laughs> ประมาณเท่าใดพี่
เจ็ดหลักครับ
เจ็ดหลัก
เจ็ดหลักล้านครับอยู่ในนี้ครับ
อืม
หลักล้านเกินอันนี้คือตีราคา ต่ำๆไปครับ
ครับต้องมีหลักล้านอยู่แล้วแม่นบ่พี่
ครับ เพราะว่า
โอ้
พอแม่พันธุ์เปลือกผมหลาย
เอาบัดนี้ ถ้าพี่น้องเพิ่นอยากเข้ามาพี่สามารถติดต่อพี่ได้ทางใดครับผม
อ่าทาง Facebook ก็ได้ครับเป็นภาษาไทยครับอาทิตย์ชลากมุต
อาทิตย์ชลาขมุด
ครับ
ครับผมแล้วก็เบอร์โทรโทรได้เบอร์ใดครับ
ศูนย์แปดเก้า สี่ศูนย์เจ็ด หกสามเก้าสี่ครับพิมพ์คำว่า Bamboo Rat Thailand Farm จี พี เอส หอดตรงนี้
วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณพี่หลายๆที่มาให้ความรู้ครับมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่มื้อนี้ผมกับพี่ก็ขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ